รถเข้าใหม่ City พันเทอร์โบ เฮียจะไป test ได้ รถเยี่ยมแค่ไหนไปชมกัน วันนี้ทดสอบรถเข้าใหม่ครับ Honda City พันเทอร์โบไมล์เจ็ดหมื่นกิโล รถปี ยี่สิบ ครับ เจ็ดหมื่นกิโล หรือว่าใช้ไม่เยอะนะครับ รถ ห้า ปี เป็นรถที่ เครื่องเล็กแต่แรงม้าเยอะตีนต้นดี แค่กด สองพัน รอบแรงม้าก็มาแล้วครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ให้บริษัทกลางนะครับ ตรวจโครงสร้างตรงฐานผ่านนะครับ โดยลำพังเราก็รับยินดีรับซื้อคืนอยู่แล้วครับ ลงในสัญญาซื้อขายว่ารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรามาดูข้างในกัน เกียร์ก็เป็นเกียร์หัวหนังนะครับ จอนะครับแปดนิ้วหรือเก้านิ้วได้นะครับ แล้วก็กล้องมองถอยหลังนะครับ พร้อมกับตกแต่งความหรูหราเพิ่มขึ้นมาให้ two-tone พร้อมลาย ลายไม้ high gloss ไฟโชว์ วิทยุ ปุ่มที่สองจะเป็นไฟหน้าปัดนะครับ ก็จะขึ้นขึ้นครบครับ ไฟการน้ำมันเครื่อง ไฟความร้อน ไฟการน้ำมันเครื่อง ไฟแบตเตอรี่ และไฟแอร์แบ็กสี่ใบที่สำคัญนะครับ แล้วถ้าไฟสีส้มก็จะมีไฟลุกเครื่องกับไฟพวงมาลัยไฟฟ้านะครับที่สำคัญนะครับ รถที่ดีนะครับ รถที่ขับดี ขับดี ขับทนนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ ไม่ใช่แค่โครงสร้างตัวถังรถรถไม่มีชนอย่างเดียวนะครับ ประกอบด้วยเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับ อย่างช่วงล่างคันนี้เราก็เจอบ่อยนะครับว่าการสไลด์หน้านะครับไปดูคันนี้จะเป็นหรือเปล่านะครับ จุดอ่อนจุดด้อยกันยังไงสองพันรอบรถวิ่งเลยครับเห็นไหมครับแซงรถข้างหน้าเฉยเลยนะครับแซงรถตู้สบายเลยนะครับแสดงว่าเทอร์โบทำงานนะครับสองพันรอบรถจะต้องพุ่งกระฉูดเลยนะครับ เทอร์โบทำงาน ไมล์น้อยรถไม่มีชนด้วยรถเดิมๆเลย อันนี้อาการสไลด์ไม่ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ยังไม่มีนะศูนย์หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ลองกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่มีการสั่นเลยนะครับเบรก เบรก เอ บี เอส ทำงานตึ๊ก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 ทั้งเครื่องยนต์เร่งดีเทอร์โบทำงานตามปกติสองพันรอบทำงานตามปกติ เครื่องเงียบไม่มีการไม่ ไม่มีเสียงเครื่องดังนะครับ Honda คราวนี้ทำเกียร์ได้ดีขึ้นมากเลยนะครับเร่งรถอัตราเร่งดีนะครับสัมพันธ์กับเครื่องเทอร์โบ สรุปนะครับรถ Honda City คันนี้นะครับสมบูรณ์แบบทุกอย่างครับที่คุณเห็นมาในคลิปเลย เครื่องยนต์เร่งดีครับตามปกติ ผม test Honda City ตั้งแต่ไมล์หมื่นกิโลจนถึงไมล์แสนกิโลนะครับก็จะทราบว่า อะไรที่มันสึกหรอตรงไหนนะครับเกียร์ดีครับระบบ handling power steering ค่อนข้างตอบสนองแม่นยำดีครับช่วงล่างนิ่มนะครับแต่ยังไม่ย้วยนะครับแต่ใช้ไป ไม่เกินเจ็ดวันแล้ว มีอาการวิ่งแล้วกระพือเราก็ยินดีรับผิดชอบให้นะครับ ยินดีที่จะเปลี่ยนเพลาใหม่ให้นะครับ บี อาร์ วี นี่เปลี่ยนคู่หน้าเลยนะครับไม่ใช่เปลี่ยนข้างเดียวถึงจะจบนะครับรถที่มีรับประกันหลังการขายนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับถึงรถมือสองจะเป็นสภาพการใช้งานแล้วนะครับแต่ถ้าเราขายเงื่อนไขอะไรนะครับเราก็จะรับปากทำตามสัญญาเงื่อนไขนั้นมาดูรถที่ร้านได้นะครับถนนสุขุมวิทก่อนถึงไฟแดงพัทยาเหนือไปกรุงเทพนะครับครับรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับอุ่นใจมีบริการตรวจเช็ครถให้ฟรีตลอดอายุการใช้งาน มาที่ซันออโต้ นะครับ